โครงการสภานักเรียนเข้มแข็งนำสู่โรงเรียนสุจริตด้วยห้วยส้มโมเดล โรงเรียนบ้านห้วยส้ม ตั้งอยู่เลขที่ 49 หมู่ที่ 5 ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต1 ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนางประกายคำมโนแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยส้ม มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียน ในแต่ละช่วงวัย ทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญาอย่างครบถ้วน รวมไปถึงมีความร่มรื่น ร่มเย็น และความสวยงามของธรรมชาติโดยรอบ ส่งผลให้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข การดำเนินงานโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต ของโรงเรียนบ้านห้วยส้ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขต1 โรงเรียนบ้านห้วยส้ม ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อผลักดันให้มีการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติ ขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านห้วยส้ม ได้ดำเนินการจากเจตจำนงสุจริต ที่ต้องการสร้างคุณธรรม และการบริหารงานอย่างโปร่งใส มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการประชุมคณะทำงาน ร่วมกับคณะกรรมการสภานักเรียน มีการประชุมคณะทำงาน ร่วมกับคณะกรรมการสภานักเรียนอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อร่วมกันวางแผนวิเคราะห์ การทำงาน มอบหมายหน้าที่ทั้งในด้านการจัดทำหลักสูตร กิจกรรมบริษัทสร้างการดี และการจัดกิจกรรมเสริมตามโครงการและแผนงาน มีการนิเทศกำกับติดตามความก้าวหน้า โดยผู้อำนวยการโรงเรียน และรายงานปัญหาในการดำเนินงาน ในการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตของสถานศึกษา มีการประชุมขยายผลสู่การปฏิบัติให้กับครูในโรงเรียน และมีมติให้นำบูรณาการร่วมกับรายวิชาหน้าที่พลเมือง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผ่านคณะกรรมการจัดทำหลักสูตร ดำเนินการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้โดยครูผู้สอน นำสู่การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน โดยเน้นการคิดวิเคราะห์ แยกแยะสรุปองค์ความรู้ มีการวัดประเมินผล โดยเครื่องมือที่สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังค่านิยม การไม่ทุจริตให้กับนักเรียน ให้มีจิตสำนึกของการมีคุณธรรม และมุ่งหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ โรงเรียนบ้านห้วยส้ม ได้มีการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนสุจริต ภายใต้กิจกรรม สภานักเรียนเข้มแข็ง นำสู่โรงเรียนสุจริต ด้วยห้วยส้มโมเดล ซึ่งสอดรับกับนโยบายจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขต 1 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะ 5 ประการ ตามหลักสูตรโรงเรียนสุจริต 2. เพื่อพัฒนาคุณลักษณะโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านห้วยส้ม 3. เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยส้ม พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และจัดกิจกรรมส่งเสริม คุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต และขยายผลสู่ชุมชน การดำเนินการตามแผนงานโครงการสภานักเรียนเข้มแข็ง นำสู่โรงเรียนสุจริต ด้วยห้วยส้มโมเดล โดยมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาหลักสูตร การอบรมนักเรียน ผ่านรูปแบบ PLC มีการจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนไทยหัวใจสตรอง เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ประสบการณ์ และทักษะในการส่งเสริมพัฒนาการ คุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ประชาธิปไตย ตามแนวทางการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความซื่อสัตย์สุจริต มีการจัดกิจกรรมสภานักเรียนสุจริต ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต แนวคิดห้วยส้มโมเดล เป็นกิจกรรมเพื่อปลูกฝังความสามัคคี การธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้ความสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยการปลูกฝังค่านิยมด้านประชาธิปไตยให้กับนักเรียน ผ่านการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนานักเรียนที่หลากหลาย แนวคิดห้วยส้มโมเดลประกอบด้วย H Honest ความซื่อสัตย์ U Apply School Standard มาตรฐานโรงเรียนสุจริต A Attitude การมีเจตคติที่ดี Y Yield การสร้างผลผลิต S Solution การแก้ปัญหา O Observation การสังเกต M Method การมีระเบียบวินัย ผลการดำเนินงานโครงการสภานักเรียนเข้มแข็ง นำสู่โรงเรียนสุจริตด้วยห้วยส้มโมเดล ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ได้เห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต ให้กับนักเรียนและเยาวชนของสังคม ได้เข้ามาให้การสนับสนุนโรงเรียนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจ เพื่อให้นักเรียนทุกคนเติบโตอย่างมีคุณภาพ เป็นเยาวชนที่ดีของสังคม สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข รวมไปถึงการปลุกจิตสำนึกที่ดีในการทำคุณประโยชน์ต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนและสังคมน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
โรงเรียนบ้านห้วยส้มได้ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนสุจริต การเป็นผู้บริหารนับว่ามีส่วนสำคัญในการผลักดันและก็ขับเคลื่อนการดำเนินงานในเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรู้จักเป็นผู้นำผู้ตามในการทำงาน การเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น การเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการแต่งกาย อย่างเช่นในวันจันทร์ก็แต่งกายด้วยชุดข้าราชการ วันศุกร์แต่งชุดพื้นเมืองของโรงเรียน นอกจากนี้ การรู้จักการแก้ปัญหา การนิเทศติดตามการทำงาน ก็จะช่วยให้การพัฒนาโรงเรียนสุจริตนั้นประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านห้วยส้ม ได้รับการถอดบทเรียนในรูปแบบของการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในการดำเนินงานเรื่องของโรงเรียนสุจริตทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรูปแบบและแนวทางการพัฒนาเพื่อพัฒนาคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตให้แก่นักเรียนอย่างแท้จริง
สวัสดีครับ ผมนายธนาศิวนัทพงศินรัชวรนาถวันนี้จะได้มาพูดถึงผลที่เกิดขึ้นกับครูในการดำเนินโครงการกิจกรรม สภานักเรียนเข้มแข็งนำสู่โรงเรียนสุจริตด้วยห้วยส้มโมเดลนะครับ ในส่วนของการดำเนินการกิจกรรม โรงเรียนสุจริต ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านห้วยส้ม ของเราได้มุ่งเน้นถึงการดำเนินงานในส่วนตัวบุคคลของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความสามารถและการพัฒนาศักยภาพ การทำงานของตัวเองนะครับ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อนักเรียนจะได้นำไปเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต ตัวอย่างเช่น การดำเนินการการแต่งกายให้เป็นตัวอย่างสำหรับข้าราชการครูมีการแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ และการแต่งกายตามชุดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การทำงานร่วมกันเป็นทีม และการร่วมกันวางแผนเพื่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน ตลอดจนการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินกิจกรรม และยังมีการร่วมการทำกิจกรรม ในส่วนของคณะครูร่วมกับนักเรียน กระจายสู่องค์กรภายนอก ได้แก่ชุมชนในเขตบริการของโรงเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายของการจัดกิจกรรมที่เป็นพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน ให้บรรลุผลสำเร็จตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตครับ
จากการดำเนินงานนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณลักษณะ 5 ประการ ของโครงการโรงเรียนสุจริต สามารถทำงานเป็นทีมโดยใช้กระบวนการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำและมีครูที่ปรึกษาสภาคอยให้คำแนะนำ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ สามารถระบุและอธิบายสาเหตุของปัญหาได้ รวมทั้งวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและได้ผล รวมไปถึงความมีระเบียบวินัยที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน การปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย สามารถนำแนวทางการปฏิบัติตนไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
รางวัลผลงานที่ได้รับ 1. รางวัลต้นแบบบริษัทสร้างการดี ระดับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอเมืองที่ 3 ปีการศึกษา 13 2. รางวัลต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขต1 ปีการศึกษา 2564 3. รางวัล Best Practice สภานักเรียนเข้มแข็ง สร้างแหล่งเรียนรู้ประชาธิปไตย หัวใจสุจริต ระดับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอเมืองลำพูนที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 และ 4. Best Practice สภานักเรียนเข้มแข็ง นำสู่โรงเรียนสุจริต ด้วยห้วยส้มโมเดล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขต1 ประจำปีการศึกษา 2564